กล้องรีโมทสามารถใส่เมมได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกนะคะสำหรับ Memory Card ค่ะ จะเป็นเมมเล็กๆแบบนี้ สามารถใช้ได้ยี่ห้อ SanDisk หรือว่า Kingston ก็ได้นะคะ แต่แนะนำต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะคะ วิธีการใส่ Memory Card ค่ะ กดที่ปุ่มตรงนี้ จากนั้นค่ะดันถาดแบบนี้ ใช้เล็บแงะๆตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวฝาก็จะถอดออกแบบนี้ค่ะ ด้านข้างก็จะมองเห็นตรงนี้นะคะ วิธีการใส่ Memory Card ค่ะ เอาแถบสีทองขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่เมมถูกจะสามารถกดได้แบบนี้ แต่ถ้าเราใส่ผิดอย่าฝืนนะคะ ให้ใส่อีกอย่างหนึ่งนะ หลังจากใส่เมมเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานค่ะ กดเปิดเครื่องที่ปุ่มปลดล็อกตรงนี้นะคะ มีไฟขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กดหนึ่งครั้งที่ปุ่มล็อกตรงนี้ จะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง ไฟสีน้ำเงินจะกลับมาติดแบบนี้นะคะ แต่ถ้ากดปุ่มนี้ค้างประมาณ สาม วิ จะเป็นการบันทึกวิดีโอ ไฟจะกระพริบแล้วก็ดับไป แสดงว่ากำลังบันทึกวิดีโออยู่นะคะ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการหยุดค่ะ กดที่ปุ่มปลดล็อกตรงนี้หนึ่งครั้ง ไฟจะกลับมาติดแบบนี้ แสดงว่าตัวเครื่องบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ